สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณจุดตัดถนนท้ายวังด้านขวานะครับ กับถนนมหาราช ฝั่งตรงข้ามตรงรถเมล์วิ่งมานะครับ ก็เป็นทางเข้าตลาดท่าเตียน แล้วก็เป็นท่าเรือท่าเตียน ด้านซ้ายวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปทางปากคลองตลาดคลิปนี้ผมจะพาชมนะครับ ท่าเรือเปิดใหม่นะ เป็นท่าเรือที่สร้างใหม่เลย นั่นก็คือท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้เป็นการเปิดวันแรกของท่าเรือท่าเตียน แล้วท่าเรือท่าเตียนเก่าเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามานะครับ ปกติแล้วจะมีรถจอดกันเยอะมากเลย ก็มาเจอเจ้าหน้าที่นะครับอยู่บริเวณทางเข้าท่าเรือท่าเตียนเก่านะครับ เขาก็แจ้งบอกว่าปิดเลยนะครับ คือยกเลิกไปเลยท่าเรือเก่า เราก็เดินมาทางซ้ายนะครับ ก็จะมีทางเข้าชั่วคราวนะ เนื่องจากว่ามีการก่อสร้างตลาดท่าเตียนอยู่นะครับ ก็จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างทางเข้าชั่วคราว ต่อไปเมื่อตลาดท่าเตียนปรับปรุงก่อสร้างเสร็จ ทางเข้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คงอีกหลายปีนะตอนนี้ก็เข้าจากทางเดิมมาก่อนนะครับ ทางที่เราจะไปท่าเรือท่าเตียนที่เราใช้ประจำ ซึ่งตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึง เราก็เดินตามทางมาวันนี้เป็นวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางกรมเจ้าท่า ก็ได้ทำการเปิดใช้ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ ขณะนี้นะครับก็กำลังจะมีการทำพิธีเปิดท่าเรือ ผมเดินทางมาก่อนนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงเวลาสายๆหน่อย ยังไงแล้วเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศรอบๆท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่นะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้มีการเปิดใช้แล้วท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถชมวิวพระปรางค์วัดอรุณ คลิปนี้ผมก็แนะนำทางเข้าออกและบรรยากาศการเปิดใช้วันแรกของท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ โดยกรมเจ้าท่าได้ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณท่าเรือท่าเตียนและพื้นที่ด้านหน้าอาคารสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์โดยการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเดิมออกทั้งหมดแล้วดำเนินการก่อสร้างท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ เพื่อใช้สำหรับการคมนาคมทางน้ำทั้งเรือข้ามฟากและก็เรือโดยสาร อีกทั้งใช้เป็นแหล่งพักผ่อนและจุดชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา และได้มีการออกแบบท่าเรือให้กลมกลืนกับอาคารบริเวณใกล้เคียงโดยผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า ท่าเรือท่าเตียนก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีพื้นที่ให้บริการโดยแบ่งเป็นพื้นที่ลานโล่งรวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรมีอาคารพักคอยจำนวนสองหลัง พร้อมทางลาดสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุเก้าอี้รองรับสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่จอดรถวีลแชร์ และการประชาสัมพันธ์ด้วยระบบภาพและเสียง สำหรับโป๊ะเทียบเรือนะครับก็มีจำนวนทั้งหมดสี่ลูกประกอบด้วยท่าเรือข้ามฟากสองลูก และท่าเรือโดยสารจำนวนสองลูกโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้นสามสิบเก้าล้านบาทเศษ ผมก็เดินลงมาบนโป๊ะท่าเรือนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่จะมีโป๊ะอยู่สองลูกรองรับเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ถ้าเราเดินเข้ามานะครับ จากบริเวณท่าเรือนะมองไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาสองโป๊ะด้านขวาก็จะเป็นขึ้นลงของเรือด่วนเจ้าพระยาส่วนด้านซ้ายอีกสองโป๊ะนะครับก็จะเป็นเรือข้ามฟากไปวัดอรุณ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินเลยนะครับท่าเรือท่าเตียน ฝั่งตรงข้ามนะครับมองเห็นวัดอรุณได้ชัดเจน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอีกจุดหนึ่ง อาคารก็จะมีสองอาคารนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา รั้วที่กั้นสูงๆนะครับเป็นงานปรับปรุงตลาดท่าเตียน ก็เป็นตลาดเก่าแก่นะครับของย่านท่าเตียนนะตอนนี้มีการปรับปรุงอยู่ เมื่องานปรับปรุงตลาดท่าเตียนแล้วเสร็จ ทางเข้าออกของท่าเรือนะครับ ก็จะมาอยู่บริเวณช่วงตลาดท่าเตียน จุดด้านนี้นะครับ ก็เป็นอาคารสำหรับพักคอยของเรือด่วนเจ้าพระยา ตรงนี้ก็มีป้ายบอกไว้นะครับเขาบอกว่า สีน้ำเงินนี่จะเป็น ท่าเรือที่เขามีการปรับปรุงนะครับส่วนสีแดงก็เป็นท่าเรือที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็จะมีพวกสีเขียวก็จะก่อสร้างและปรับปรุงในอนาคต เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านใน ที่พักคอยนะครับสำหรับ ผู้ที่จะเดินทางไปกับเรือด่วนเจ้าพระยา ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับมีป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ ทางเข้าทางออก วันนี้จะมีการทำพิธีการเปิดใช้ท่าเรือนะครับตอนนี้ยังไม่เริ่มพิธีเลยนะ ท่าเรือท่าเตียนก็มีรหัส เอ็น แปด เดี๋ยวผมพาไปเดินดูจุดที่เป็น รับส่งเรือข้ามฟากไปวัดอรุณนะครับ ก็จะเป็นเรือข้ามฟากจาก ท่าเตียนไปวัดอรุณจากวัดอรุณมาท่าเตียน ตั้งแต่วันนี้นะครับท่านใดที่จะเดินทางขึ้นเรือข้ามฟากจาก ท่าเรือท่าเตียนนะครับให้ย้ายมาที่ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปวัดอรุณตอนนี้ก็ต้องมาขึ้นท่าเรือแห่งใหม่นะครับอยู่ใกล้ๆกัน ตามทางที่ผมแนะนำทางคลิปนี้นะครับเข้ามาทางท่าเรือท่าเตียนเก่านะครับถึงท่าเรือแล้วก็ให้เลี้ยวไปทางซ้ายก็จะมีทางไปท่าเรือแห่งใหม่ ด้านนี้เป็นอาคารส่งพักคอยของ เรือข้ามฟาก ท่าเตียนไปวัดอรุณ สำหรับท่าเรือท่าเตียนนะครับก็มีความสำคัญตั้งแต่ในอดีตเป็นท่าเรือสำคัญของพระนคร ในฐานะตลาดการค้าขนาดใหญ่เป็นจุดขนส่งอาหารผักผลไม้และเป็นท่าเรือโดยสารปัจจุบันท่าเรือท่าเตียนเป็นจุดเชื่อมต่อกับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมากมาย อาทิเช่น พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ววัดโพวัดอรุณ ซึ่งถือเป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งทางน้ำและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่มีความสำคัญอย่างมาก และด้วยตำแหน่งที่ตั้งของท่าเตียนอยู่ตรงข้ามกับพระปรางค์วัดอรุณจึงทำให้เป็นอีกหนึ่งท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นแลนด์มาร์คให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศมาเช็คอินและถ่ายภาพ มุมฝั่งตรงข้ามที่เห็นพระปรางค์วัดอรุณก็จะเป็นวิวที่สวยงามยามพระอาทิตย์ตก ก็เป็นบรรยากาศของอาคารที่พักคอยนะครับ ของเรือข้ามฟากท่าเตียนไปวัดอรุณ ผมพาเดินดูรอบๆเลยนะครับได้เห็นบรรยากาศทุกมุมเลยนะ อาคารพักคอยนะครับทั้งสองอาคาร ของเรือด่วนเจ้าพระยา และเรือข้ามฟาก รวมถึงบรรยากาศนะครับผู้โดยสาร เดี๋ยวผมเดินลงไปดูนะครับตรงนี้เป็น โป๊ะ ที่สำหรับรับเรือโดยสาร ข้ามฟากนะครับจากท่าเตียนไปวัดอรุณ สำหรับท่าเรือท่าเตียนเดิมนะครับ ก็ถูกยกเลิกไปเลยนะ ก็เป็นพื้นที่ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ ท่าเรือแห่งใหม่นะครับก็มีความทันสมัยนะแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ท่าเรือท่าเตียนเดิมนะผมดูแล้วมีขนาดเล็กไปหน่อยนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เป็นท่าเรือวัดโพนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็เป็นท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งนะครับที่เป็นแลนด์มาร์กนะ เพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม มองเห็นพระปรางค์วัดอรุณได้ชัดเจนเช่นกัน ตอนนี้เรือข้ามฟากจากวัดอรุณนะครับ เข้ามารับส่งผู้โดยสาร ยังท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่แล้ว สำหรับเรือข้ามฟากนะครับ จากท่าเตียนไปวัดอรุณนะก็เปิดให้บริการตั้งแต่เช้าเลย ในส่วนเรือด่วนนะครับก็รอพิธี ทำการเปิดก่อน ก็คงจะเป็นช่วงสายๆนะครับน่าจะประมาณ ตอนเที่ยงนะ เรือด่วนเจ้าพระยาก็จะมาเข้ามารับส่ง ก็เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งตรงข้ามผมจะเป็นวัดอรุณ มองเห็นพระปรางค์วัดอรุณนะครับได้อย่างชัดเจนเลย เป็นเรือข้ามฟากนะครับจะมาส่งที่โป๊ะสุดท้ายเลย ก่อนที่เรือจะมานะครับเราก็ไปนั่งพักก่อนได้นะ ในอาคารนะครับ พอเรือมาก็เดินลงมาขึ้นเรือ ก็มีรหัส เอ็น แปด สำหรับท่าเรือท่าเตียน ช่วงสายๆของวันนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารเดินทางเยอะนะวันนี้ผมไปก็เป็นวันเสาร์นะ วันที่เปิดให้บริการท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่วันแรกนะครับ ผมยืนอยู่บริเวณตรงกลางนะครับด้านขวาก็จะเป็นจุดรับส่งของท่าเรือด่วนเจ้าพระยาก็จะมารับส่งในด้านขวา ส่วนโป๊ะด้านซ้ายนะครับจะเป็นของเรือข้ามฟาก ท่าเตียนไปวัดอรุณ ก็จะแบ่งกันไว้อย่างละสองโป๊ะ เรือเข้ามาผู้โดยสารก็เตรียมที่จะลงเรือนะครับ ข้ามฟาก ไปยังฝั่ง วัดอรุณ ก็เป็นบรรยากาศวันแรกนะครับการเปิดใช้ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ คลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับ แนะนำทางเข้าออก แนะนำจุดขึ้นลงของท่าเรือ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลนะครับ สำหรับท่านที่ จะมาเดินทางใช้ท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ ขณะนี้ท่าเรือท่าเตียนเก่านะครับได้ยกเลิกไปแล้วนะ ก็มาใช้ท่าเรือแห่งใหม่ได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ